sewsew diary สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับคลิปสอนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ จากที่แบบหายไปนานแต่ละคลิปของการตัดเย็บเนี่ยเว้นช่วงไปเยอะมากเลย ซึ่งเป็นคลิปที่หลายๆคนแบบค่อนข้างจะเรียกร้อง แล้วก็อยากให้อูทำบ่อยๆทำหลายๆแบบนะคะ เพราะว่าก็เข้าใจแหละ มันเป็นคลิปที่มีประโยชน์เนาะ หลายคนเอาไปทำตามได้ หลายคนทำเป็นงานอดิเรก หลายคนตัดเสื้อผ้าใส่เอง แล้วก็หลายคนสามารถที่จะใช้เป็นอาชีพได้นะคะ แต่ว่าการเตรียมคลิปตัดเย็บเนี่ย มันค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าพวกคลิปแบบ vlog หรือไลฟ์สไตล์ต่างๆนะ เพราะว่ามันต้องเริ่มจากการแบบหาไอเดียว่าเราจะ
ทำเสื้อผ้าแบบไหน แล้วก็เริ่มทำ pattern เลือกผ้า เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็มาถ่ายขั้นตอนการตัดเย็บเสร็จแล้วต้องไป draft pattern ในการแจกเพื่อนๆอีก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องมาใช้เวลาในการตัดต่อเรียบเรียงเพื่อให้แบบเพื่อนๆเข้าใจได้ง่าย ๆ ว่าเออมันจะตัดเย็บยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอาแหละเรามาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้จะมาสอนตัดเย็บเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อครอปสายเดี่ยวตัวสั้นนะคะ ตัวนี้เย็บตามไม่ยากเลย ถ้าเราใช้ผ้าที่มันเย็บง่ายไม่ยากนัก อย่างเช่นพวกผ้าคอตตอนผ้าลินิน หรือผ้าที่แบบเป็นทรงหน่อยเย็บตามได้ง่ายๆเลยแป๊บเดียวเสร็จค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันเลยค่ะ ผ้าที่ใช้วันนี้นะคะ เลือกใช้ผ้าลินินนะคะ ใช้เป็นผ้าลินินลายสก๊อตแบบนี้นะคะ ข้อดีของผ้าลินินก็คือมันเย็บง่ายนะคะ แล้วมันก็ใส่สบายเหมาะกับหน้าร้อนตอนนี้นะคะ อูจะเป็นการเย็บประกบกันสองชิ้นนะคะ ไม่มีการใช้ซับในนะ อูจะใช้ผ้าเดียวกันเลย ทั้งชิ้นด้านหน้าแล้วก็ด้านในนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อผ้าซับในให้มันยุ่งยากนะคะ แพทเทิร์นก็มีแค่สองชิ้นง่ายๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปตัดผ้ากันค่ะ ในแพทเทิร์นเขียนบอกไว้นะคะ ว่าเราจะตัดชิ้นหน้าสองชิ้น แล้วก็ชิ้นหลังสี่ชิ้นนะคะ
Ever since we met last night, I've been trying to keep my distance. I just wanna play my cards right. It takes one false move and you'll be gone. But maybe it's alright. I can't tell.
ส่วนอันนี้ชิ้นหลังนะคะ เราจะตัดชิ้นหลังทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ใครจะวางทบผ้าแบบนี้สองชั้นก็คือรวมทั้งหมดสี่ชิ้น หรือจะวางทีละสองชิ้นก็ได้นะคะ
Moment, but baby, Anyhow, I can't hold it in anymore. 'Cause it's starting to come out. Starting to come out. I've been holding it in for too long. Too long. Yeah, it's starting to come out. Starting to come out. And I can't pretend anymore.
ต่อไปเราจะมาตัดสายกันนะคะ เสื้อตัวนี้อูดีไซน์มาว่าด้านหลังอะค่ะจะเป็นผูกโบ ก็เลยจะทำเป็นสายติดกับเสื้อไปเลยนะคะ โดยที่สายเนี่ยเหมือนเดิม เหมือนเสื้อสายเดี่ยวทุกตัวเลย เวลาเราทำสายไส้ไก่เราจะตัดผ้าเกณฑ์เฉลียงนะคะ ผ้าเกณฑ์เฉลียงก็คือหน้าผ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะพับเป็นสามเหลี่ยมเข้ามาอย่างนี้ แล้วเราก็จะตัดผ้าแนวนี้เลยนะคะ สายด้านหลังทำทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ความยาวตามที่ชอบเลยก็ได้ ใครชอบปล่อยสายยาวๆก็ปล่อยยาวๆได้เลย สายไหล่ก็ทำเหมือนกันนะคะ สายไหล่สองข้าง เสื้อสายเดี่ยวส่วนใหญ่จะความยาวสายอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง เซนนะคะ เดี๋ยวเราตัดคร่าวๆอย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วเราก็เวลาเราจะเย็บเราค่อยพับลงมานะคะ ตอนนี้เราก็ตัดผ้ากันเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดที่เราได้ก็จะมีได้ชิ้นหน้าสองชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นหลังอย่างละสองชิ้น ซ้ายสองชิ้น ขวาสองชิ้นนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นสายต่างๆ ที่เราตัดผ้าเกณฑ์เฉลียงเอาไว้นะคะ งั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปเย็บกันเลยค่ะ การเย็บนะคะ เราจะเริ่มจากชิ้นหน้าก่อน ชิ้นหน้าก็คือเราจะเริ่มจากการเย็บเกล็ดก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากการเย็บเกล็ดที่เราขีดไว้ก่อนนะคะ เราก็มาพับครึ่งเกล็ด แล้วเราก็เอาเข็มหมุดนะคะ กัดไว้ตามรอยที่เราขีดนะคะ ดูด้านหน้าก็ดูด้านหลังมันตรงกันหรือเปล่า
Oh, I'm yours.
เราก็จะเย็บตามรอยนี้เลยนะคะ ทำทั้งสองด้านซ้ายขวาแล้วก็ทำทั้งสองชิ้นเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องย้ำปลายนะคะ คือถ้าเป็นผ้าเนื้อบางเนี่ยเราจะไม่ย้ำปลายนะคะ เราจะผูกปมที่ปลายเกล็ด แต่ถ้าเป็นผ้าเนื้อหนาเราจะย้ำปลายนะคะ ผ้าลินินตัวนี้มันเนื้อบางก็เลยจะไม่ย้ำนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาผูกปมที่ปลาย วิธีผูกปมก็คือ
จับได้ทั้งสองข้างนะคะ หมุนเข้ามา สอดเข้าตรงนี้ สอดเข้าเป็นวงกลมนะคะ แล้วเราก็จิ้มตรงปลายเกล็ดเอาไว้นะคะ แล้วก็ดึง มันก็จะเป็นปมที่ปลายเกล็ดพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดออก เหลือไว้ประมาณหนึ่งเซนตัดชุบ
แล้วพอกางเกล็ดออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรีดลงนะ หันเกล็ดลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็รีด ทำแบบนี้ทั้งหมด สี่ เกล็ดเลยนะคะ ของเสื้อชิ้นหน้านะคะ ต่อไปเราจะมาเย็บไส้ไก่นะคะ เส้นที่เราตัดไว้นะคะ เราก็พับครึ่ง สอดเข้าไปใต้ตีนผีนะคะ อูเย็บไส้ไก่ขนาด หนึ่ง ตีนผีก็คือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ที่จักรมันจะมี mark เขียนไว้ให้นะคะ ก็จะพอดีกับริมของตีนผีพอดีนะคะ
ก็ค่อยๆพับแล้วก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะได้เส้นประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะตัดริมผ้าด้านนี้ออกนะคะ ให้ห่างจากเส้นเย็บคือประมาณครึ่งเซนนะคะ มันจะได้กลับไส้ไก่ออกมาได้ง่ายๆนะอุปกรณ์นี้เขาเรียกว่าที่กลับไส้ไก่นะคะ เราจะใช้กับไส้ไก่ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ย ใช้เข็มร้อยได้ก็ได้นะคะ จะสอดเข้าไปอย่างนี้แล้วเอาตะขอ เอาตะขอด้านนี้นะคะ เกี่ยวผ้า แล้วก็ค่อยๆดึงกลับลงมาเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นเส้นสายเดี่ยวแบบนี้เลย เราก็ทำทุกเส้นที่เราเตรียมไว้เลยนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาต่อกันนะคะ โดยเย็บตะเข็บข้างติดกันนะคะ อันนี้ชิ้นหลังหนึ่งชิ้น แล้วก็ข้างนี้เราก็เอาชิ้นหลังอีกหนึ่งชิ้นมาประกบกัน โดยที่เอาผ้าด้านถูกกับด้านถูกประกบกันนะคะ แล้วเราก็เย็บหนึ่งเซนติเมตรด้านข้างตะเข็บทั้งสองข้างเลยนะคะ ตืดอย่างนี้เลยพอเราเย็บทั้งสองข้างแล้วนะคะ เปิดมามันก็จะได้แบบนี้ เราก็ไปทำอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็เอาชิ้นที่เราเย็บชิ้นหน้ากับชิ้นหลังประกบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาสายมาวางตรงตำแหน่งตรงนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย ใครจะเย็บกดไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าจะเอาเข็มหมุดกัดไว้ก็ได้นะคะ
จากนั้นอีกชิ้นหนึ่งนะคะผ้าด้านถูกกับผ้าด้านถูกนะคะ ประกบกันแบบนี้ เราจะเย็บรอบเลยนะคะ ตั้งแต่กลางหลังไล่มาเลยวงแขน แล้วก็เส้นขอบอกไล่มาจนถึงสุดด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาเข็มหมุดกับตำแหน่งไว้ก่อน เส้นข้างลำตัวต้องให้ตรงกัน ก็กัดรวมกันเลยอย่างนี้ แล้วก็กางหน้าที่เราขีดเอาไว้นะคะ แล้วตำแหน่งมุมตรงสายอีกฝั่งหนึ่ง
ปลายสายอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะเอามาไว้ตรงนี้ ที่มุมมุมของชิ้นหลังนะคะ ไล่สายดีๆนะคะ อย่าให้สายบิดนะคะ มันก็ไล่สายมาดีๆ เป็นแบบนี้ แล้วก็กัดเอาไว้เหมือนกัน
แล้วก็กางหลังค่ะ อย่างนี้สายข้างนี้ด้วยนะคะ
พอเรากัดตามตำแหน่งสำคัญแล้วเสร็จแล้วเราก็กัดไล่รอบไปเลยค่ะ แล้วเราก็ไปเย็บทั้งหมดเลยนะคะ เผื่อริบไว้หนึ่งเซนนะคะ พอเราเย็บโดยรอบแล้วนะคะ เราก็กลับออกมาดูสิ เช็คสายดูว่าบิดหรือเปล่านะคะ ก็จะเริ่มเห็นเป็นตัวเสื้อแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเย็บสายผูกข้างหลังนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ติดกระดุมหรือไม่ได้ใส่ซิปนะคะ เราก็เลยทำเป็นสายผูกข้างหลังแทน เราก็กลับเอาด้านถูกกับด้านด้านถูกมาประกบกัน สายที่เราเตรียมไว้เราก็ไปรีดให้ยืดแล้วเหมือนเดิมนะคะ ตัดความยาวตามชอบได้เลยนะ ใครชอบยาวชอบสั้นได้เลย เราก็กางออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเส้นแรกเนี่ยชิดมุมด้านบนเลย อย่างนี้ เส้นต่อมาอุกะว่าให้มันห่างจากเส้นข้างบนประมาณเจ็ดเซนนะคะ เอาอีกเส้นหนึ่งมา แล้วเราก็วางไว้ตำแหน่งที่เราจะติดเลย นี่ จึ๊บเข็มหมุดกัดไว้ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็จะเย็บรอบอย่างนี้เลยนะคะ โดยที่เราจะเย็บจากกลางหลังเนี้ยลงมาถึงสุดปลาย แล้วก็เย็บชายประกบกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนมาสุดฝั่งนี้ อ่ะ ฝั่งเนี้ยเราจะเย็บเปิดช่องเอาไว้นะคะ ก็คือเย็บจากด้านล่างขึ้นไป แล้วก็เย็บจากด้านบนลงมา แล้วก็เว้นช่องไว้ประมาณ สามสี่ นิ้วก็ได้ค่ะ พอให้มันกลับออกมาได้ พอเราเย็บเสร็จแล้ว เราจะกลับเอาด้านถูกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
It's right. It takes one false move and you'll be gone. But maybe it's alright. I can't tell if yeah, it's the right moment, but baby, anyhow, I can't hold it in.
กลับออกมาทั้งตัวเราก็จะได้เป็นเสื้อแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บปิดตรงมุมด้านนี้ ใครจะเย็บหรือว่าจะสอยปิดก็ได้นะคะ แต่ว่าโอ้เดี๋ยวเย็บปิดเลยก็ได้ เราจับให้มันชนกัน แล้วเราก็เย็บคิ้วนิดนึง เว้นจากกลางหลังเข้ามาประมาณสามมิลลิเมตร แล้วเราก็เย็บคิ้วตุ๊บไปเลย จับตะเข็บให้มันสวยงามเข้ากัน แล้วเราก็เย็บปิดได้เลย เอาไปรีดก่อนก็ได้นะคะ มันจะได้คมๆ
Special, yeah. But there is something in your eyes. Ooh, one false move and you'll be
เสร็จแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปรีดให้เรียบทั้งตัวเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูค่ะ
It's the right moment, but baby, anyhow, I can't hold it in anymore. No, 'cause it's starting to come out. Starting to come out. I've been holding it in for too long. Too long. Yeah, it's starting to come out. Starting to come out. And I can't pretend anymore. Ooh, I'm yours.